สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace แหล่งรวมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รถกระบะรถยนต์ไฟฟ้ารีวิวรถทุกรูปแบบจากทั่วทุกมุมโลก หากคุณชื่นชอบเรื่องรถยนต์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถกระบะที่ไม่ธรรมดา และอาจเป็นหนึ่งในกระบะที่เล็กที่สุดในตลาดปี สองพันยี่สิบห้า กับ Mitsubishi Mirage รุ่นกระบะรถที่พัฒนาต่อยอดจากรถยนต์ Eco Car ยอดนิยมที่เปลี่ยนโฉมกลายเป็นรถกระบะขนาดกระทัดรัด พร้อมเน้นความประหยัดความคล่องตัวและราคาที่จับต้องได้ แม้จะเป็นเรื่องที่หลายคนยังไม่เชื่อสายตาเมื่อมีภาพหลุดของ Mirage รุ่นกระบะออกมาแต่ล่าสุด Mitsubishi ก็ได้เปิดตัวเวอร์ชันต้นแบบของ Mirage Pickup อย่างเป็นทางการในบางประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และมีข่าวลือแรงว่าอาจถูกผลิตจำหน่ายในไทยเร็วๆนี้ด้วยเช่นกัน Mirage Pickup ปี สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนเมืองที่ต้องการความคล่องตัวสูง ประหยัดน้ำมันแต่ยังคงความสามารถในการบรรทุกสิ่งของได้มากกว่ารถยนต์ทั่วไป และเหมาะกับผู้ประกอบการรายย่อย พ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดหรือผู้ที่อยากมีรถกระบะไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันโดยไม่ต้องลงทุนสูง ดีไซน์ภายนอกของ Mirage Pickup ยังคงกลิ่นอายของ Mirage ตัวรถเก๋งไว้บางส่วนโดยเฉพาะในส่วนหน้ารถที่มาพร้อมกระจังหน้าแบบ Dynamic Shield เวอร์ชันใหม่ของ Mitsubishi ไฟหน้าเลดแบบเรียวเฉียบเส้นสายดูทันสมัยมีความสปอร์ตนิดๆแต่ก็ยังเน้นความเรียบง่ายเพื่อประหยัดต้นทุนการผลิต ด้านข้างและด้านท้ายถูกดัดแปลงให้เป็นตัวกระบะท้าย โดยพื้นกระบะมีความยาวประมาณ หนึ่งจุดหก เมตร และมีความกว้างราว หนึ่งจุดสี่ เมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการบรรทุกสินค้าขนาดเล็กถึงกลางในเมือง ส่วนล้อที่ติดมากับตัวรถจะเป็นล้อเหล็กขนาด สิบสี่ หรือ สิบห้า นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยเพื่อเน้นความทนทานและลดต้นทุน ภายในห้องโดยสารของ Mirage Pickup เน้นความเรียบง่ายและใช้งานได้จริง เบาะผ้าหุ้มวัสดุที่ทนต่อการใช้งานหนัก พวงมาลัยยูริเทนปรับระดับได้มาตรวัดแบบอนาล็อกผสมดิจิทัล เครื่องเสียงแบบวิทยุ ยู เอส บี Bluetooth สำหรับบางรุ่นรองรับความต้องการพื้นฐานของผู้ใช้โดยเฉพาะกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า และผู้ขับขี่มือใหม่ ระบบปรับอากาศยังคงเป็นแบบแมนนวล และมีช่องเก็บของหลากหลายจุดพร้อมช่องวางแก้วน้ำ สองถึงสาม ตำแหน่งเบาะด้านหลังอาจไม่มีหรืออาจเป็นแบบฝั่งเดียวแล้วแต่เวอร์ชันเพื่อให้เหลือพื้นที่ห้องโดยสารเพียงพอสำหรับสองคนเน้นประโยชน์ใช้สอยเป็นหลัก ทางด้านขุมพลัง Mitsubishi Mirage Pickup ปี สองพันยี่สิบห้า จะมาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรเบนซิน สาม สูบ เอ็ม ไอ วี อี ซี ให้กำลังประมาณ เจ็ดสิบแปด แรงม้าแรงบิดสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าโดดเด่นมากสำหรับรถกระบะที่เน้นความประหยัดน้ำมันใช้น้ำมันเบนซิน เก้าสิบเอ็ด หรือ อี ยี่สิบ ได้ถือเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการประหยัดค่าน้ำมันในระยะยาว ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut พร้อมคอยล์สปริงส่วนด้านหลังจะใช้แหนบซ้อนหรือ torsion beam แล้วแต่รุ่น รองรับการบรรทุกของหนักพอสมควรแม้จะเป็นรถกระบะขนาดเล็ก ในด้านความปลอดภัย Mitsubishi Mirage Pickup อาจไม่ได้จัดเต็มเหมือนรุ่นใหญ่ แต่ก็มีพื้นฐานที่จำเป็นเช่นถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ระบบช่วยเบรก บี เอ ระบบควบคุมเสถียรภาพ เอ เอส ซี และระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที ซี แอล ซึ่งเพียงพอสำหรับการขับขี่ในเมืองและเดินทางไกลๆ สำหรับราคาของ Mitsubishi Mirage Pickup ปี สองพันยี่สิบห้า ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แต่จากการคาดการณ์โดยผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรม คาดว่าในรุ่นเริ่มต้นเกียร์ธรรมดา ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนรุ่นเกียร์อัตโนมัติอาจอยู่ราว สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ถึง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แล้วแต่ฟีเจอร์และออปชันที่ติดตั้ง และหาก Mitsubishi ตัดสินใจเปิดตัวรุ่นนี้ในไทยจริง ก็น่าจะเข้ามาเสริมตลาดในกลุ่มรถกระบะเล็กพิเศษ หรือมินิกระบะ ที่ยังมีช่องว่างและความต้องการอีกมาก โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ประกอบการรายย่อยที่มองหารถราคาถูก ขับง่ายประหยัดน้ำมันและซ่อมบำรุงง่าย หลายคนอาจตั้งคำถามว่ารถกระบะที่พัฒนาจาก Eco Car อย่าง Mirage จะสามารถรับงานหนักได้แค่ไหน คำตอบคือ Mirage Pickup ถูกออกแบบให้รับน้ำหนักบรรทุกไม่เกิน สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลกรัม เหมาะกับงานขนของเบาเช่นผักผลไม้ของเบ็ดเตล็ดหรืออุปกรณ์ขนาดกลางสำหรับงานช่าง ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปในเมือง อีกหนึ่งข้อดีคือค่าซ่อมบำรุงที่ถูกมาก เพราะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตร MIVEC เป็นเครื่องที่ใช้กันมานานใน Mirage และ Attrage อะไหล่หาง่ายช่างส่วนใหญ่ซ่อมได้และประหยัดน้ำมันมากกว่ากระบะไซส์ใหญ่หลายเท่า ในแง่ขององค์การใช้งาน Mirage Pickup มีจุดเด่นที่ขนาดกระทัดรัดหมุนง่ายจอดง่ายเหมาะกับการขับในซอยแคบๆหรือในตลาดที่มีพื้นที่จำกัดประหยัดค่าใช้จ่ายทั้งน้ำมันและภาษี อีกทั้งยังมีความน่าเชื่อถือในแบรนด์ Mitsubishi ที่เน้นความคุ้มค่าและความทนทาน หลายเสียงในโลกออนไลน์เริ่มพูดถึง Mirage Pickup กันมากขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการทางเลือกใหม่ที่แตกต่างจากรถเก๋งหรือกระบะไซส์ใหญ่ ผู้ใช้จำนวนไม่น้อยยินดีที่จะเลือกรถรุ่นนี้เพราะราคาต่ำกว่ารถกระบะทั่วไปเกือบครึ่งหนึ่ง และมีความคล่องตัวที่เหนือกว่าในหลายๆ ด้าน หาก Mitsubishi ตัดสินใจผลิตจริงและจัดจำหน่ายในไทยในปีนี้ Mirage Pickup อาจกลายเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับผู้เริ่มต้นทำธุรกิจ พนักงานออฟฟิศที่ต้องการรถขนของเสริมรายได้ หรือคนเมืองที่อยากได้รถใช้งานประหยัดแบบสารพัดประโยชน์ ท้ายที่สุดนี้ Mitsubishi Mirage Pickup ปี สองพันยี่สิบห้า อาจไม่ใช่รถกระบะสำหรับทุกคนแต่สำหรับใครที่มองหารถราคาถูก ประหยัดน้ำมันใช้งานง่าย และพร้อมลุยในเมืองรถคันนี้ก็คู่ควรกับการพิจารณาอย่างมาก และนี่คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับ Mitsubishi Mirage รุ่นกระบะปี สองพันยี่สิบห้า ที่ทาง Auto Ace รวบรวมมาให้ทุกท่านหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับวงการรถยนต์จากเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ